บิ๊กตู่ทนไม่ไหวเคลื่อนไหวถึงคดีแตงโมนิดานายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝากความห่วงใยมายังพี่น้องประชาชนซึ่งในระยะหลังๆมักมีกิจกรรมทางน้ำหลายอย่างเช่นเรือสปีดโบ๊ทเจ็ตสกีรวมทั้งการรวมกลุ่มพบปะสังสรรค์ล่องเรือหรือการรับประทานอาหารกันบนเรือซึ่งต้องมีสติเพิ่มความระมัดระวังตนเองอยู่ตลอดเวลารวมทั้งต้องตรวจสอบว่ามีอุปกรณ์ช่วยชีวิตประจำเรืออาทิเสื้อชูชีพเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์โดยไม่คาดคิดทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนเร่งรัดคดีนางสาวนิดาพัชรวีระพงษ์แตงโมด้วยหลักฐานกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดเพื่อตอบข้อสงสัยของสังคมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่มีความโปร่งใสและจะตรวจสอบทุกประเด็นที่เป็นไปได้เพื่อให้ความยุติธรรมเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนายกรัฐมนตรียังเตือนประชาชนให้ติดตามข่าวอย่างมีสติโดยทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่ใช้อารมณ์หรือความเห็นส่วนตัวในการวิจารณ์เพื่อให้เกียรติกับผู้ที่จากไปและไม่ให้เสียหายต่อการดำเนินคดีเพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ